แล้วจะอร่อยเหมือนตรงนู้นเหรอ
เค มันก็คงอ่า อ่าสูตรเดียวกันน่ะแหละคิดว่านะ มันก็ต้องมาสูตรเดียวกันอยู่แล้ว มันจะคนละสูตรได้ไง เค เอฟ ซี บังจักบังจักบังจัก บ้านคุณปิ่น อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อกำลังเปิด
นะมันบ้วนน้ำลายออกมา
ใคร
เนี่ยกระจกรถฉัน
อ้าว
เทวดาบ้วนน้ำลาย
เออ กระปิบอีกแล้วเหรอ
อืม
กระปิบอีกแล้วเหรอ อยากตกก็ตกลงมาแรงๆเลย จะได้ล้างฝุ่น พี เอ็ม จุด สองเก้าห้า
สองเก้า
พี เอ็ม สองเก้าห้า
สองจุดห้าสองเก้า
โอ้ยยังลงท่อไม่เสร็จเลย จะลงเป็นบางจุด มาเลนไหน ไม่ได้มองเลยมาอย่างเดียวเลย
เบียดออกมาอย่างเดียวเลยแม่เย็ด มันชนหงายท้อง
อืม มันจะหงายเราจะหงาย
มีใครอยากมาตรงนี้เส้นนี้เพราะอย่างเงี้ย แดงเนี่ย แม่งเยอะจริงไฟแดง
ตรงทางลัด ทางรถไฟ แดงอีกแล้วพี่หนุ่ม แดงชัยพฤกษ์เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
รถก็ติดชิบหายแหละพอยูเทิร์นแม่ง ไม่ยอมไม่นี่ไม่ยอมเปิด ไม่ยูเทิร์นไฟแดงรถแม่งก็ติด
นี่อะไร ฟอร์จูเนอร์ ปาเจโร่
อืม ฟอร์จูเนอร์นี่ปลา
นี่ปลา
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นี่ปาเจโร่
โต ปาเจโร่
ดูดิใครจะแรงกว่ากัน
ดูที่ใครจะแรงกว่ากันปาเจโร่กับฟอร์จูเนอร์
อืมกำลังจะลอยเฟืองแล้วนะ
กำลังจะออกคู่กัน
รู้สึกอีกคันนี้ผู้หญิง
คันไหน
เนี่ยผูกผมอยู่ผู้หญิงขับ
อืม
ไอ้คันนั้นน่าจะผู้ชายคันนี้ผู้หญิง
ผู้ชายก็ไปแนวอยู่แล้วมัน
ไหนดูดิใครจะออกเต็มกว่ากัน
คนไหนออกเต็มคนนั้นผู้ชาย
ไอ้คันนี้แรงกว่าเนี่ยมันเตรียมแล้วคอก <laughs> อีพูพู
อีฟูฟู
น่าจะเล่นอีพูพู แกเล่นคันไหน ฉันเหม่ออีพูพู
ขาว
ขาวไหน
ฟอร์จูเนอร์
อ๋อเล่นฟอร์จูเนอร์ฉันเล่นอีพูพู
อีฟูฟูมันก็แรงกว่าอยู่แล้ว
อ้าวเดี๋ยวดูอีพูพูรถคอกเนี่ย
ปูดเลยใช่ไหม
อ่าสามยี่ห้อเลยโตโยต้ามิตซูอีพูพู
อืมใครใครจะไปไวกว่ากัน เตรียมนับหนึ่งสองสามถึงกี่
โตโยต้ามิจฉาชีพอีพูพู
มิจฉาชีพ ไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยนะ
เออมิจฉาชีพ ยี่ห้อมิจฉาชีพ
อืม โอ้แดงนาน
อีพูพู
โอ้โห
ฉันเล่นอีพูพู
โตโยต้า
มามาละฉันเล่นอีพูพู ที่นี่ไอ้นี่สองไอ้นี่สาม
แกว่าฟอร์จูเนอร์ไอ้ไอ้ปาเจโร่สองเหรอ
ปาเจโร่สามฟอร์จูเนอร์สองอีพูพู
โอ้น่าจริงด้วย
นั่นอีพูพูไปแล้ว
อีนี่สองจริงอีนี่สาม
เห็นเปล่า
อ่าสีดำสามจริงๆด้วยว่าใจไม่กล้าผู้หญิง
ผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะปี๊ด
อาจจะพุ่งไปแล้ว
อีปูปูเห็นเปล่าไปควันทำเลย
พูดเลย ไปพูดเลย
ไอ้ตาสองอีนี่สาม มิจฉาชีพสาม
น้องคนนี้บอกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่
นู่นไป เห็นเปล่าไปไม่เห็นดากเลยนะ ไฟไม่ตูดเลยไป
โอ้ยลงกระจกด้วย ลงกระจกขับด้วย
ผู้หญิงอะ
อืม
อากาศดีไง พี เอ็ม ทั้งนั้นเนี่ยอากาศดี
เปิดกระจกรับอีก
ดูมันไปอัดลาดเห็นว่าอีมันแรง
อืม
แรงในอีปูปูอะเลย